สวัสดีครับ ผมอู่โชคศิริวัฒน์ วันนี้จะพามาชม รถดัมฮีโน่เมกา สามร้อยสี่สิบสี่ แรง ปีห้าแปดนะครับ คันนี้ ก็จะเป็น รถดัมครับคันนี้ ทางร้านเรานะครับ เช็คระบบเบรกระบบไฟ จุดรั่วซึมระดับของเหลวครับ ระบบดัม ฟรีครับ ฟรีแถมแบตเตอรี่แถมแบตเตอรี่สองลูกอ่าครับ ฟรี ก็ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก ครับ สวัสดีครับ
เป็นณรงค์ซื้อขายรถมือสองชื่อเสียงดังก้องไปทั่วเมืองไทย มีบริการรับจัดไฟแนนซ์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเล็กรถใหญ่ ความซื่อตรงเป็นหัวใจของงานเรายึดหลักการนั้น ดำเนินก้าวไป ลูกค้าต่างก็ถูกใจ ที่เราจัดให้ได้แต่รถ